ยกตัวอย่างเรื่องของ เอช ไอ วี สักคนหนึ่ง
โอเคครับ เอาสุดท้ายเลยนะฮะที่เราพบนะครับ
อ่า
เอช ไอ วี ก็เป็นเรื่องของเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันถูกโจมตีด้วยเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไปฆ่าเชื้อ เอช ไอ วี เอง
อืม
นะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เราวิจัยของเรามันก็มีการทดสอบชัดเจน ตอนนี้เราก็เพิ่ม ซี ดี โฟร์ เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันได้
อ่า
แล้วในที่สุดเราเม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ ที่เพิ่มขึ้น มันก็จะลดเชื้อ เอช ไอ วี เองนะครับ รายล่าสุดอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็หมอบอกว่าพร้อมจะเสียชีวิตแล้ว เขาใช้แคปซูลของเรา ปรากฏว่าวันที่ครอบครัวก็พาออกจากโรงพยาบาล แล้วก็รักษาตัวต่อที่บ้าน สี่เดือนต่อมานะครับ คุณภาพชีวิตเขาเป็นปกติเลย
เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือถ้าโลกนี้มันยังโสภา มีอะไรให้เราค้นหาอีกมากมายยืดชีวิตตัวเองเถอะค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ เรารายนี้นะอาจารย์ครับ เม็ดเลือดขาวเขาเพิ่มขึ้นจาก หก เซลล์ต่อคิวบิกมิลลิเมตรนะครับ เพิ่มเป็น สามร้อยสาม นะฮะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
โอ้โหนี่คือเป็นการที่ยืดเวลาของชีวิตได้แต่ทีนี้ถามว่าแล้วเราอยากจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้โดยที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรอไม่ใช่ เรายืดเวลาชีวิตแต่เราก็ต้องการมีชีวิตที่มีคุณภาพ